โอเคอาเจมส์ตามข่าวเลยค่ะลูกกตัญญู
ครับผม
ได้อ่านได้เห็นหรือยังคะ
ก็ได้เห็นแล้วครับได้เห็นแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการนะครับเพราะว่าผมก็ทำหน้าที่ของผมไม่ดีที่สุดอยู่แล้วครับแต่ก็ดีใจครับที่ได้รับรางวัลแล้วก็ ถือว่าเราได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้มีโอกาสดูแลครอบครัวในยุคนี้ด้วย
เหมือนได้กันตั้งเยอะแต่เป็นเราที่โดนแบบเปรียบเทียบ
โดนวิจารณ์
ครับก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับเพราะว่าเราก็พูดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
สำหรับเรางงไหมครับอยู่ดีคนก็เอาแบบเรามาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะที่แบบเราก็อาจจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็งงเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับผมก็เข้าใจแต่ว่าเรื่องหมดก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการครับที่เขาตัดสิน
คิดมากไหมคะเรื่องนี้ทำให้เรานอยวิตกอะไรไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
คุณแม่มีถามไหมครับว่าเออ
ไม่คุณแม่ไม่ได้ถามเลยครับไม่ได้ถามเลย
โดยส่วนตัวเรามีน้อยใจไหมคะว่าทำไมเขาถึงเอาเรามาเล่นแบบนี้อะค่ะ ทำไมถึงเอามาเปรียบเทียบ
ก็ถามว่ามีน้อยใจ ก็คงมีความรู้สึกบ้างแหละครับแต่ก็ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่แม่ก็ไม่ได้คิดมากเลยเนาะเจมส์
ใช่ก็แม่ก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ
ด้วยความที่เราแบบเราดังหรือเปล่าคนก็เลยเก็บเอาคำนั้นแบบไม่ว่าเราไม่เหมาะสมนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับก็คงเป็นประมาณอย่างนั้นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ ส่วนตัวเราแบบกับแม่คือเราช่วยเลี้ยงยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็คุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพครับผมก็มาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ เอาแม่มาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ต้องให้แม่ทำงานแล้วครับ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้เราได้รางวัลนี้คะ
ก็คงจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการแหละครับที่เขามองเห็นแล้วก็ตัดสินนะครับอะไรเงี้ย
บางคนเอาไปเปรียบเทียบกับแพทด้วยว่าแพทควรจะได้มากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
รู้สึกไงบ้าง
ผมว่าก็ได้เป็นมุมมองของเขามากกว่าครับ
งั้นเจมส์พอแบบทราบข่าวอย่างเงี้ยแบบใครมีส่งข่าวมาให้หรือว่าเราทราบเองอะไรอย่างเงี้ยอ่านในกระทู้หรือ
ก็เห็นตามทวิตเตอร์ตามอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติคนที่โพสต์หรือว่า
อ๋อ
retweet มาก็นั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากบอกอะไรสำหรับคนที่แบบว่าคิดแบบนี้
โอ้ยก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะครับเราก็ว่าอะไรหรือว่าพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ
เจมส์คะเจมส์กลัวไหมว่ากระแสมันจะแรงมากๆจนถึงขนาดที่เขาจะบีบให้เราคืนรางวัล
โอ้โหคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
เออ
เจมส์ถ้างั้นคิดจะทำบุญแบบว่าเราดังแล้วมีเงินแล้วอาจจะแบบไปช่วยเหลือคนที่ต้องดูแลแม่ที่ยากจนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
จริงๆแล้วโปรเจกต์ทำบุญนี้ผมก็ค่อนข้างทำเรื่อยๆครับก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาให้ทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อืม
โอเคเจมส์คะ
โอ้ย ก็แล้วแต่โอกาสครับแล้วแต่โอกาส
เจมส์คะก่อนหน้านี้เห็นมีวันเกิดพี่สาวเราด้วย
ครับ
ไปฉลองปาร์ตี้ที่ไหนกันคะ
ก็อยู่กับครอบครัวครับวันเกิดแน่นเลยครับมาตั้งแต่วันเกิดพ่อเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นวันแม่แล้วก็เป็นวันเกิดพี่สาวครับ
เออ
เรียกได้ว่าไปทำบุญใหญ่ทั้งบ้านเลยไหมคะ
ก็ ครับก็ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันครับแล้วก็ไปทำบุญมาบ้างอะไร
เออ
ก็ มีเล็กน้อยครับ
ตอนนี้พี่สาวได้เข้ามาอยู่กรุงเทพเหมือนกับเราบ้างหรือว่า
พี่สาวอยู่ที่พิจิตรครับ ใช่ครับก็เป็น ห้างชนบทครับเราก็ใช้ทุนอยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับก็ไปตามอำเภอต่าง
เจมส์คะขอถามถึงเรื่องอัปเดตเรื่องที่จะไปเกาหลีนิดนึงเอเชียนเกมไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ๆครับ ก็ยังเต็มตัวอยู่เหมือนเดิมครับผมเพราะว่าก็ไปประมาณเดือนตุลาครับ
ซ้อมร้องอะไรหนักกว่าเดิมไหมครับเจมส์
ประมาณต้นเดือนตุลา ก็หนักขึ้นครับหนักขึ้นเพราะว่าเราก็ใกล้ถึงเวลาเราก็พยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดครับเท่าที่ทำได้
แต่ก็ไม่กดดันใช่ไหมเพราะต้องแบบเรื่องภาษาอีกอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็คงไม่ได้กดดันมากเท่าไหร่ครับเราก็พยายามแบบว่าสนุกกับมันทุกๆอย่างครับ
เนาะ